คุณชายสบายๆสวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือ อ่า ฟักแม้ว นะครับ ที่รู้จักกันนะครับผมไปซื้อตามตลาดมา แล้วก็ นี่ เอามาเพาะนะครับเป็นเมล็ด ที่เอามาจากทางในนี้นะครับเป็นเมล็ดอ่อนๆที่เขาบอกว่าเพาะกันไม่ได้ ก็เลยเอามาทดลองเพาะดูก็อย่างที่เห็นนะครับนี่ นี่นะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่ อันนี้ก็ อันนี้ทำในตอนเบื้องต้นนะครับ เนี่ย ใช้กระดาษทิชชู่พันรอบแล้วก็พรมน้ำให้ชุ่มไว้ครับ พอได้สักระยะ แล้วก็เอามาลงดินอย่างนี้ได้นะครับ เอาถุง ถุงพลาสติกครอบไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดให้ สนิทนะครับ อ่าเขาเรียกว่าเพาะแบบควบแน่นนะครับผม ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับ ให้เก็บความชื้นไว้ เนี่ยจากลูกอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีเมล็ดอยู่ด้านในนี่นะครับ เอามาเพาะแบบนี้ได้ เนี่ยมันก็เริ่มนั่นแล้วครับเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะ เดี๋ยวไปดูต้นที่มันงอกแล้วนะครับอันนั้นเป็นต้นที่งอก จากเนี่ย จากลูกมันจากผลมันนี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น ฟักแม้วครับหรือมะระหวานนะครับ ที่เพาะด้วย จากเมล็ดนะครับ อันนี้มันงอกจากผลมันนะครับเนี่ย นี่ นี่ลำต้นมันนะครับ ปล่อยให้ขึ้นต้นมะม่วงเลยครับ นี่ นี่ครับ นี่ยอดมาทางนี้นี่ นี่ นะครับ เป็นการทดลองเพาะดูนะครับ คือ ที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ พอดีว่า ซื้อมาจะเอามาทำกินนะครับ แล้วก็ มัน อยู่ในตู้เย็นนะครับแช่ไว้ หลายวันลืม แกะถุงมาดูอีกทีนึงอ้าวมียอดออกมางอก ก็เลย เอามาเพาะเลยครับ ตอนแรกก็มียอดออกมาขึ้นมาประมาณคืบหนึ่งนะครับ เนี่ย เนี่ย ขึ้นมาประมาณคืบหนึ่งประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ได้นะครับ ผมก็เลยเอามาลงกระถางเนี้ยไว้นะครับ ไม่คิดว่ามันจะนั่นเนาะ แต่มันก็งอกมาแล้วก็ยาวขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยครับ เนี่ย เป็นอย่างที่เห็นนะครับ นี่ ฟักแม้วหรือมะระหวานนะครับ อ่า นี่ไง อันนี้พ่อได้กระถางไว้นะครับ เดี๋ยวก็ เอาลงดินนะครับ ให้มันขึ้นไปตาม ต้นนี้เลยนะครับ ตามต้นมะม่วง นะครับ ก็อาจเดี๋ยวก็ดูดูอีกสักหน่อยก็อาจจะย้ายครับ อาจจะย้ายไป ไปทำในนั้นนะครับ อ่า ทำซุ้มไว้นะครับ นี่ครับผมทำเริ่มตั้งเสาทำซุ้มไปละ นะครับ เดี๋ยวไปติดตามดูนะครับว่าซุ้มเนี่ยผมจะทำออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ติดตามก็ได้ในอีกคลิปอ่าคลิปหน้านะครับ หรือคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ